สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งพระราชสาส์นถวายพระพรชัยมงคล ไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน ซึ่งตรงกับวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ข้อความพระราชสารมีดังนี้ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูฏาน กรุงทิมพู ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคล และความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวภูฏาน ประสบความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป หม่อมฉันและพระราชินีมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับฝ่าพระบาท และสมเด็จพระราชินีเจตซุนเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งสะท้อนถึงไมตรีจิตมิตรภาพที่มั่นคงและใกล้ชิด ระหว่างราชอาณาจักรของเราทั้งสอง ที่ดำเนินมาด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ ความเข้าใจ ความผูกพันทางพุทธศาสนาที่อย่างรากลึก และการติดต่ออย่างใกล้ชิด ระหว่างประชาชนอีกทั้งพระราชวงศ์ของเราทั้งสอง ต่างมีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ด้วยความปรารถนาดีต่อกัน หม่อมฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า สัมพันธไมตรีดังกล่าว จะช่วยเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจ ด้านการเกษตร และความร่วมมือทางวิชาการ ให้เจริญรุดหน้า เพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว